ในปัจจุบันโลกของอินเทอร์เน็ต แล้วก็โลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กส่งผลให้ gadget อย่างสมาร์ทโฟนในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในมนุษย์เลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัย รองลงมาจาก สี่ ปัจจัยหลักนะคะ เป็นปัจจัยที่ ห้า อย่างสมาร์ทโฟน ซึ่งวันนี้นะคะอาจารย์ก็ได้มาเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้ทดลองใช้สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Aston ค่ะ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าเทรนด์สีในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นสีทอง หรือว่าสี rose gold ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เพิ่มความหรูหราโดดเด่นให้กับผู้ใช้ได้เป็นอย่างดี วันนี้แจนก็รู้สึกมีความพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ ที่ทาง Aston เนี่ยได้ส่งสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่มาให้แจนได้ลองใช้กันด้วยสำหรับรุ่นนี้นะคะ Aston A โฟร์ จี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่มีความสวยงามบางมาก ๆ นะคะ จับถนัดกระชับมือ สวยสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นเลย และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะบอกว่าในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ เทียบเท่ากับเรือธงระดับหมื่นกว่าบาทเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับรุ่นนี้ค่ะ Aston A รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าราคาเพียงแค่ สามพัน ต้นๆ เท่านั้น จะเรียบหรูดูดีใช้งานได้เจ๋งขนาดไหนนะคะ เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งเชื่อที่แจนพูดตอนนี้ เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานดีกว่าเพราะว่าสำหรับ Aston A โฟร์ จี รุ่นนี้เป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
Aston Change for the better.
หลังจากที่ดูintro รูปลักษณ์ของสมาร์ทโฟน Aston A โฟร์ จี รุ่นนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแกะกล่องกันดีกว่าค่ะว่า ภายในกล่องนี้นั้นสำหรับ Aston A โฟร์ จี มีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าตั้งแต่รูปลักษณ์ของกล่องนะคะ นอกเหนือจากความใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดตัวสมาร์ทโฟนแล้ว กล่อง Aston เองก็ให้ความใส่ใจเช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะคะ กล่องสีดำให้ความรู้สึกถึงความหรูหรา และที่สำคัญถ้าหากว่าคุณผู้ชมดูทางด้านนี้นะคะ ตัวอักษรตัว A สีทอง เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัว A เนี่ยก็บ่งบอกถึงชื่อรุ่นของ Aston รุ่นนี้นั่นเอง นั่นก็คือ Aston A โฟร์ จี ค่ะ หลังจากเปิดกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราเห็นนั้น คุณจะได้พบกับสมาร์ทโฟนที่มีความหรูหราดูดีมีระดับนะคะ วางอยู่ในนี้ เอาละค่ะ หยิบขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะคะอาจารย์จะขออนุญาตแกะกล่องดูเลยแล้วกันนะคะว่าสำหรับสมาร์ทโฟนราคาเพียงแค่ สามพัน ต้นๆนะเนี่ย คุณจะได้พบกับของแถมอะไรบ้างในนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตดูเลยแล้วกันค่ะ เปิดมาก็จะเจอนี่เลยค่ะ เป็นเคส นี่ไว้ใส่นะคะเป็นเคสอย่างดีเลยนะคะเรียกว่าเป็นเคสซิลิโคนให้หนึ่งอัน หลังจากนั้นมีแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะแบตเตอรี่ให้อีกหนึ่งชิ้นนะคะเป็นขนาด สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ ต่อมานะคะเป็นสาย ยู เอส บี แล้วก็นี่ค่ะ Small Talk นะคะหูฟังนั่นเอง นอกจากนั้นมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมมันเยอะมากๆเลยนะคะ มีนี่เลยอะแดปเตอร์นะคะมีให้ มีฟิล์มกันรอยให้ และที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นนอกเหนือจากฟิล์มกันรอยแล้วยังแถมกระจกกันรอยให้อีกหนึ่งชิ้นด้วยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะมีคู่มือการใช้งานนะคะแล้วก็มีใบรับประกันให้ด้วยนะคะรับประกันให้ทั้งสิ้นหนึ่งปีเต็มตลอดอายุการใช้งานใครที่มีปัญหาอะไรก็สามารถเข้าศูนย์ได้เลยทันทีภายในระยะหนึ่งปีนั่นเองค่ะถือว่า สามพัน ต้นๆนะคะกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้แล้วก็ของแถมเยอะขนาดนี้คุ้มมากจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะและถ้าจะให้นิยามของคำว่า Aston A โฟร์ จี รุ่นนี้สำหรับแจนแล้วพูดได้สั้นๆเลยนะคะว่าสวยมาก <laughs> สวยมากจริงๆนะคะด้วยตัวเครื่องของ Aston A ตัวนี้นะคะขอบเครื่องทำจากอลูมิเนียมค่ะมีความบางเพียงแค่ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรเท่านั้นส่วนฝาหลังนะคะจะทำเป็นพลาสติกแต่ถ้าหากว่าเราดูตรงนี้เนี่ยลักษณะคล้ายๆโลหะเลยทีเดียวซึ่งจะมีให้เลือกทั้งหมดสองสีด้วยกันนะคะนั่นก็คือสีทองแล้วก็สี rose gold ค่ะข้อดีของการที่เราเป็นฝาหลังแบบพลาสติกนี้นะคะก็ทำให้ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบานั่นเองเอาละค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่แจนสัมผัสแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าจับถนัดกระชับมือมากๆนะคะแล้วก็หน้าจอหน้าจอนะคะจะเป็นแบบ ไอ พี เอส Display ห้า นิ้วค่ะขนาดห้านิ้วนะคะก็จะทำให้เป็นขนาดที่เรียกว่ากระทัดรัดจับถนัดมือและพิเศษไปกว่านั้นค่ะเขาประกบด้วยหน้าจอแบบ Gorilla Glass โฟร์ อยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าความพิเศษของ Gorilla Glass โฟร์ เป็นยังไงเรามาดูกันเลยค่ะ
So why take a chance? Make sure you're ready for the unexpected. Make sure your smartphone has Corning Gorilla Glass four.
หลายๆคนสงสัยนะคะว่ากระจก Gorilla Glass โฟร์ นั่นคืออะไร วันนี้แจนจะมาไขข้อข้องใจให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะสำหรับ Gorilla Glass โฟร์ นั้นนะคะก็คือกระจกที่มีความแข็งแรงทนทานมากกว่ากระจกทั่วไปถึงสองเท่านะคะซึ่งความพิเศษนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าสามารถป้องกันการเสียหายที่เกิดจากการตกหล่นกระแทกได้อย่างสูงสุดและตอนนี้ถือว่าทนทานที่สุดในท้องตลาดด้วยซึ่งเราได้มีการทดสอบนะคะทำ drop test โดยการที่ทิ้งโทรศัพท์นะคะในแนวนี้เลยเอาด้านกระจกของเราเนี่ยตกลงไปในระยะความสูงนะคะหนึ่งเมตรลงบนพื้นที่มีพื้นผิวขรุขระไม่เรียบเหมือนพื้นคอนกรีตก็เพื่อจำลองสถานการณ์ให้เหมือนการใช้ชีวิตประจำวันมากที่สุดผลการทดสอบออกมานะคะว่า แป สิบเปอร์เซ็นต์ โทรศัพท์ของเราไม่เกิดการเสียหายเลยนะคะ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพิเศษของกระจก Gorilla Glass โฟร์ นั่นเอง และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะสำหรับกระจก Gorilla Glass โฟร์ ตัวนี้พิเศษค่ะ ช่วยให้ไม่เกิดรอยขีดข่วนด้วยสำหรับใครที่เอาใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ การรอยขีดข่วนจากเหรียญหรือว่ากุญแจในกระเป๋าได้อีกด้วย เจ๋งจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม สำหรับสมาร์ทโฟน Aston A โฟร์ จี รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอแบบ เอช ดี ขนาด ห้า นิ้วค่ะ หน่วยประมวลผลเป็นแบบ Quad Core เอ็ม ที หกเจ็ดสามห้า พี หน่วยความจำ แรม ขนาด หนึ่ง กิกะไบต์ และหน่วยความจำ รอม อีก แปด กิกะไบต์นะคะ ซึ่งหลายๆคนสงสัยว่า เอ๊ะ แรมกับ รอม ต่างกันยังไง ทั้งๆที่ทั้งสองตัวนี้นะคะ เป็นหน่วยความจำเหมือนกัน สำหรับ แรม นะคะ เป็นหน่วยความจำแบบชั่วคราวค่ะ ส่วน รอม นั้นเป็นหน่วยความจำแบบถาวรค่ะยกตัวอย่างเช่นง่ายๆ สมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยเข้าเบราว์เซอร์นะคะ ในหน้านี้ แล้วเรามาดูกันว่าหน้าที่เราเปิดไว้หลายๆหน้าแบบนี้ค่ะ สมมติตอนนี้เนี่ยอาจารย์เปิดทิ้งไว้ แบบนี้ โดยที่เราเปิดเข้าเว็บหน้าอื่นๆ โดยที่ไม่ต้องรอโหลดค่ะ ไอ้หน่วยความจำการเปิดหน้าเว็บเว็บเหล่านี้นะคะ จะถูกจัดเก็บไว้ในแรม ไอ้พวกนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าเป็นหน่วยความจำชั่วคราวในการเปิดเบราว์เซอร์เข้าเว็บไซต์ต่างๆนั่นเอง ส่วน รอม รอมนั้นนะคะเป็นหน่วยความจำแบบถาวรค่ะ ซึ่งก็จะเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายเพลง วิดีโอ หรือว่าแอปพลิเคชันที่เราโหลดเข้ามาไว้ในเครื่องต่างๆ ซึ่งหลายคนอาจจะแบบว่า เอ๊ะให้รอมมาแค่ แปด กิกะไบต์เท่านั้นเอง แล้วมันจะพอเหรอ เป็นคนชอบถ่ายรูปเซลฟี่ตลอดเวลา อันนี้ไม่ต้องกลัวไปเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถซื้อ เอส ดี card หรือว่าหน่วยความจำภายนอกเครื่องมาใส่เพิ่มเติมได้ค่ะ สำหรับ Aston A โฟร์ จี รุ่นนี้นะคะ สามารถเพิ่มหน่วยความจำได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เลยทีเดียวค่ะภายในเครื่องนะคะก็จะประกอบด้วยช่องใส่ซิมการ์ด หนึ่ง ช่องใส่ซิมการ์ด สอง อันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ สามารถใส่ได้ถึง สอง ซิมการ์ด แล้วก็ยังมีช่องใส่ micro เอส ดี card ค่ะ ส่วนขนาดของแบตเตอรี่นะคะก็จะอยู่ที่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นั่นเอง การเชื่อมต่อของเครือข่ายนะคะ Aston A โฟร์ จี ตัวนี้เนี่ยก็รองรับสัญญาณ สี่จี เรียบร้อยแล้วนะคะ นอกเหนือจากนั้นรับทุกคลื่นในไทยเลย ไม่ว่าจะเป็น แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย สองพันหนึ่ง เมกะเฮิรตซ์นะคะ ก็สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดที่สำคัญนะคะ เล่นอินเทอร์เน็ตใช้งานแบบเร็วมากจริงๆค่ะ ในส่วนของระบบปฏิบัติการและซอฟต์แวร์นั้นนะคะ เป็นแบบ Android ห้าจุดหนึ่ง Lollipop ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเขามี ยู ไอ ให้เลือกถึง แปด แบบด้วยกันนะคะ ซึ่งเขาเน้นในเรื่องของการใช้งานปรับให้ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้มาดูกันที่ไฮไลท์ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จาก Aston A โฟร์ จี กันบ้างนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเดี๋ยวนี้เวลาที่หลาย ๆ คนเลือกซื้อสมาร์ทโฟนสักหนึ่งเครื่อง จันเชื่อเลยค่ะว่าหนีไม่พ้นเรื่องของกล้องแล้วก็การถ่ายภาพค่ะ สำหรับ Aston A โฟร์ จี รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องหลังที่มีความละเอียดถึง สิบสาม ล้านเมกะพิกเซลเลยทีเดียว ในเรื่องของการโฟกัสภาพ ระบบของการจับภาพเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เขายังมีโหมดสำหรับการถ่ายภาพแบบ เอช ดี อาร์ แล้วก็แบบพาโนรามาด้วยค่ะ ขนาดกล้องหลังยังมีความคมชัดสักขนาดนี้แล้วนะคะ กล้องหน้า Aston A โฟร์ จี ก็ไม่ธรรมดาค่ะสำหรับกล้องหน้าของเขานะคะ มีความคมชัดความละเอียดถึง แปด ล้านเมกะพิกเซลเลยทีเดียว และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ เขาได้เพิ่มโหมดฟังก์ชันการถ่ายรูปสำหรับใครที่ชื่นชอบการเซลฟี่นั่นเอง เพราะอะไรนั่นเหรอคะ ไม่ต้องพกยาดมอีกต่อไปแล้วงงงงงงก็เพราะว่าเขามีแฟลชสำหรับกล้องหน้าให้ด้วยนะคะ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ ไม่ว่าคุณจะถ่ายภาพในที่ที่มีแสงน้อย หรือว่ารูปที่ต้องการใช้แฟลชเพิ่มเติม ตัวนี้เนี่ยระบบของการเซลฟี่ถ่ายรูปกล้องหน้านะคะ ไม่ต้องห่วงอีกต่อไป เพราะว่าเรามีแฟลชเพิ่มไปด้วย อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดหนึ่งฟังก์ชันที่จันชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งโหมดนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นโหมด Beauty Face ฮะเป็นยังไง เขาเรียกว่าเป็นโหมดหน้าสวยค่ะ ถ่ายปุ๊บ สวยปั๊บทันที โดยที่ไม่ต้องเข้าแอปพลิเคชันอื่นๆ เพื่อการแต่งรูปให้เสียเวลา เพราะฉะนั้นถ่ายเซลฟี่เมื่อไหร่คุณสามารถอัพลงโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เลยทันที โอ้โห คุณผู้ชมคะ นอกเหนือจากโหมด Beauty Face หน้าสวยโดยไม่ต้องผ่านแอปแล้วนะคะ อีกหนึ่งฟังก์ชันของ Aston A โฟร์ จี รุ่นนี้เนี่ยจันชอบมาก ๆ เลยค่ะ เขามีโหมดการถ่ายภาพด้วยท่าทางอ่าเป็นยังไง หรือว่าที่เรียกว่าระบบ Gesture นั่นเองค่ะ ระบบนี้นะคะ ก่อนที่คุณผู้ชมจะถ่ายตั้งกล้องเซลฟี่เรียบร้อย เพียงแค่ชู สอง นิ้ว หรือว่า ฉีกยิ้มกว้างๆแบบนี้นะคะ กล้องเขาจะทำการนับถอยหลัง หนึ่ง สอง สาม อัตโนมัติ แล้วก็แชะรูปสวยๆให้เราได้เลยทันที ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เจ๋งไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันการใช้งานนะคะที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและยังช่วยถนอมปุ่มกดได้อีกด้วยนะคะ นั่นเขาเรียกว่าเป็น Smart Wake ค่ะ เพียงแค่คุณแตะแตะสองครั้งไปที่หน้าจอนะคะ ก็จะขึ้นเป็นนี่เลย เป็นหน้า เวลาแล้วก็วันเดือนปีนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะเขายังพิเศษไปกว่านั้นอีกนะคะสำหรับฟังก์ชันการเข้าเมนูแบบลัด โดยการเขียนตัวอักษรง่ายๆบนจอเท่านั้นเองในขณะที่จอยังปิดอยู่นะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะใช้งานการใช้โหมดกล้องถ่ายภาพ เพียงแค่คุณเขียนตัว สี่ ไปที่หน้าจอนั่นเอง หรือว่าคุณอยากจะใช้งานฟังก์ชันเข้าไปดูในอัลบั้มภาพหรือว่า Photo Gallery ก็เพียงแค่เขียนตัว M ลงบนหน้าจอเท่านั้นค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะโทรออก ไม่ต้องกดปุ่มเปิดหน้าจอให้เสียเวลา เพียงแค่คุณเขียนตัว O ลงไปบนหน้าจอก็เข้าสู่โหมดการโทรเข้าโทรออกได้แล้วค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่ได้ทดลองใช้งานสมาร์ทโฟนจาก Aston A โฟร์ จี รุ่นนี้แล้วนะคะ แจนขอสรุปง่ายๆเลยสำหรับ ห้า ข้อดีของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นข้อแรกค่ะ เป็นนี่เลยค่ะ หน้าจอแบบ Gorilla Glass โฟร์ นะคะ ที่มีความแข็งแกร่งทนทานกว่ากระจกทั่วไปถึง สอง เท่าค่ะสำหรับข้อที่สองนะคะ ในเรื่องของหน่วยความจำ ใครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพเก็บรูปเก็บวิดีโอ มีเพลงอะไรเยอะๆนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถเพิ่มนะคะสำหรับหน่วยความจำนอกเครื่องได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ค่ะ และ สาม นะคะ ก็จะมีนี่เลยกล้องหลังนะคะที่เป็นเลนส์ใหม่ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถ่ายรูปได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ แม้ในที่ที่มีแสงน้อย รวมไปถึงนะคะ เขาบอกว่ามีอีกหนึ่งฟังก์ชันในการถ่ายภาพด้วย นั่นก็คือเป็นโหมดถ่ายภาพด้วยท่าทาง เพียงแค่ชูสองนิ้ว หรือว่ายิ้มโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็จะถ่ายรูปให้เลยทันทีโดยที่ไม่ต้องกดชัตเตอร์นั่นเอง และข้อสี่นะคะยังสามารถรองรับสัญญาณ สี่จี แอล ที อี ได้ทุกระบบค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นอีกก็คือสามารถใส่ได้ถึง สอง ซิมการ์ดอีกด้วย และข้อ ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ ที่แจนจะยกความดีให้กับเขา นั่นก็คือ ยู ไอ ใหม่ค่ะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวคุณเองถึง แปด ธีมด้วยกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะแจนเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องชอบแน่นอนถ้าหากว่าคุณได้สัมผัสสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ Aston A โฟร์ จี นั่นเองค่ะ ตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการทุกการใช้งานของคุณได้อย่างแน่นอน Janice Confirm ค่ะ